ล่าสุดกระทรวงการคลังได้สั่งให้ทางกรุงไทยค่ะซึ่งธนาคารกรุงไทยเป็นคนทำแอปนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นคนดูแลแอปนี้สั่งการให้ธนาคารกรุงไทยรวบรวมตัวเลขที่คนที่เกิดปัญหาในการลงทะเบียนเพราะว่าเกิดจากปัญหาของ
ครับ
DTAC เนี่ยนะคะแล้วก็ให้รวบรวมตัวเลขทั้งหมดมาภายใน 2-3 วันนี้คิดว่ากรุงไทยจะต้องส่งตัวเลขกับกรุงไทยให้กับกระทรวงการคลังได้รับทราบแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกำลังรอดูอยู่นะคะว่าจะมีมาตรการที่จะช่วยเหลืออย่างไรบ้างนะคะรวมทั้งเดี๋ยวจะรอหลังจากเริ่มใช้งานเฟส 2ผู้ใช้งานในเฟส 2ที่คุณลงทะเบียนสำเร็จแล้วเนี่ยคุณจะต้องใช้เงินภายใน 14 วัน
ครับ
ถ้าคุณไม่ใช้ใน 14 วันถือว่าคุณสละสิทธิ์
ครับ
แล้วคุณก็จะเสียสิทธิ์นั้นไปแล้วมันจะมีสิทธิ์ที่เหลือๆตรงนี้ค่ะเป็นรอบเก็บตกเนี่ยนะคะที่เขากำลังจะรอดูซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประมาณ ต้นปีหน้านะคะประมาณวันที่
อืม
15 ประมาณนั้นนะคะ 15 มกราคมเนี่ยน่าจะได้ทราบว่าจะมีคนที่สละสิทธิ์ตรงนี้เท่าไหร่แล้วก็จะได้มีการเปิดรอบเก็บตกให้กับคนที่พลาดโอกาสได้มาลงทะเบียนอีกรอบหนึ่ง
เมื่อวานผมสัมภาษณ์คุณพรชัยธีระเวชรองโฆษกกระทรวงการคลัง
ค่ะ
ถามตรงนี้แหละนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าคืออาจจะไม่จำกัดแต่เพราะว่าคนที่ใช้ดีแท็แล้วมีปัญหา
ค่ะ
ใช้ค่ายอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดกรุงไทยเขาสำรวจแล้วมันมีปัญหาแบบว่าได้ลงทะเบียนแล้วแต่ไอตัวอะไรนะ OTP อะไรมันยังไม่มาหรือเกิดความขัดข้องทางเทคนิคเนี่ยเขาก็จะสำรวจทีเดียวเลยว่า
OTP ค่ะ
1มียอดเท่าไหร่
ค่ะ
นะมียอดเท่าไหร่แล้วมากน้อยแค่ไหนแล้วมันจะต้อง ไปเพิ่มไปเติมอะไรยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับท่านรองโฆษกกระทรวงการคลังบอกก็ต้องดูเรื่องงบประมาณด้วยเช่นสมมุติว่า มีคนอยู่ในข่ายจะต้องดูแลตรงนี้นะความผิดพลาดจากระบบอะไรต่างๆสักเป็นล้านคนอย่างเงี้ยอันนี้ก็เรื่องใหญ่นะ
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันมาจากงบประมาณที่ตั้งไว้ใช่ไหมถ้าจะมาเยียวยากันในรูปแบบว่าเอางั้นเพิ่มให้ละกันเนี่ยเขาก็ต้องไปดูว่าสำนักงบประมาณว่ายังไงเอาเงินจากตรงไหนมานะแต่ว่าเอาโดยหลักการคือกระทรวงการคลังเนี่ยมีนโยบายในการดูแลตรงนี้แต่ขอดูข้อมูลก่อนนะครับในเชิงรายละเอียดนะฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะซึ่งจะขยายเป็นเฟส 3 เฟส 4 หรือไม่อย่างที่นายกบอกนะคะว่าจะต้องรอดูกระทรวงการคลังดูเรื่องของงบประมาณแล้วก็ดูสถานการณ์ด้วยแต่อย่างน้อยลูกค้า DTAC ก็ได้รับการชดเชยจากทางบริษัท
ครับ
DTAC แหละแต่ส่วนท่านจะรับหรือไม่รับหรือจะย้ายค่ายไปอยู่ค่ายอื่นซึ่งส่วนใหญ่เมื่อวานนี้ทั้ง True Move แล้วก็ AIS เนี่ย รับ OTP ช้าหน่อยประมาณสัก
อืม
10 นาที 20 นาทีครึ่งชั่วโมงแต่ว่ามาแต่กรณีของ
ฮะ ฮะ
DTAC เนี่ยผ่านไปชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ยังไม่มาจนกระทั่งสิทธิ์เต็ม นะคะ
คือในเชิงเทคนิคเนี่ยเข้าใจได้ว่าส่วนหนึ่งที่ช้ากว่าปกติแล้วบอกว่าช้ากว่าปกติคือปกติอย่างเช่นถ้าเราไปทำอะไรอะธุรกรรมทางตู้ ATM แล้วเขาจะต้องส่งมาให้เราอย่างนี้นะ
มันแป๊บเดียวนะไม่กี่วินาที
แป๊บเดียว แต่เมื่อวานเนี่ยต่อให้ไม่มีปัญหามันก็ช้ากว่าปกติ
ค่ะ
เพราะว่าปริมาณการใช้งานมันเยอะแต่ของ DTAC เนี่ยมันช้ากว่าปกติมาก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 
ค่ะ
ครึ่งวันอะไรเงี้ยบางคนครึ่งวันเลยเนี่ยผมเห็นเพื่อนผมแต่หลายคนบอกกำลังกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ค่ะ
SMS เด้งมา
โอ้โหตอนแรกลืมไปแล้วนะตอนแรกลืมเรื่องนี้ไปแล้วพอ SMS เด้งมาเจ็บใจอีกรอบหนึ่ง
แล้วมีบางคนไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
บางคนบอกว่า ได้รับ SMS OTP แล้ว
ค่ะ
ต้องทำยังไงต่อคะแต่มาโพสต์ตอนเที่ยงอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนบอกว่าต้องทำอะไรหรอกนะทำใจให้ดี
ไม่ต้องทำอะไรค่ะ
ทำใจให้สบายไป เอาละแม้ว่าโครงการแบบนี้นะครับคุณนันทิยาหรือผมก็หรือใครต่อใครก็บอกก็มันเป็นโครงการที่
ค่ะ
มัน ตอบสนองความต้องการของประชาชนแล้วก็ส่งผลดีในแง่ของเศรษฐกิจอย่างที่ท่านรองนายกสุพัฒนพงศ์บอกว่ากระสุนนัดเดียวยิงนกได้3ตัวเลยเนี่ยนะครับ แต่ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะเวลาทำโครงการอะไรออกมาเนี่ยมีคนชอบก็จะมีคนวิจารณ์
ค่ะ
นะแล้วข้อวิจารณ์ประการหนึ่งเนี่ยนะครับที่ผมดูแล้วเห็นหลายๆคนที่ออกมาวิจารณ์เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งขาประจำขาจรขาจรประจำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ว่ากัน หลักการร่วมอันหนึ่งที่ฝั่งวิจารณ์โครงการนี้เขายกขึ้นมาคือเขาบอกทำไมไม่แจกทุกคน ก็ไหนๆใช้เงินงบประมาณแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ใช้เยอะนะเป็นหมื่นล้านเนี่ย
อืม อืม
ก็แจกทุกคนสิในเมื่อทุกคนก็เสียภาษีนี่หนึ่งนะทุกคนเสียภาษีจริงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทุกคนเสียภาษีก็มันเป็นสวัสดิการก็แจกทุกคนสิ
อื
ทั่วหน้าเลยคือตอนนี้บ้านเราเนี่ยมันมีคำคำหนึ่งที่ถูก
ม
พูดขึ้นมาบ่อยขึ้นนะเริ่มมาจาก NGO แล้วก็เริ่มมีกลุ่มบางคนที่เขารณรงค์ว่าเป็นรัฐสวัสดิการประเทศไทยต้องเป็นรัฐสวัสดิการเหมือนสวีเดนเหมือนสแกนดิเนเวียมีคำว่าทั่วหน้า ทั่วหน้าคือ
อืมทุกคนได้หมด
ทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนสูงต่ำดำขาวแก่เด็กทั่วหน้าเลยทำอะไรก็ต้องแจกทุกคนเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แจกข้าวคนละจานแจกเงินคนละ10 บาทแจกรถคนละอะไรทุกอย่างทั่วหน้าอันนี้คือเป็นหลักการของ สังคมนิยมคือทั่วหน้ากันไปนะครับ